สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นมานะคะ น้องแคทกัลยานะคะ เกิดอุบัติเหตุนะคะ ทางรถยนต์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ น้องก็ปลอดภัยดีนะคะ แต่ว่าก็มีลางสังหรณ์นะคะ เหมือนเป็นอาถรรพ์นะคะ คือน้องยังไม่ได้ไปบอกกล่าวนะคะ ตอนที่ได้ดนตรีเพลงนี้มา น้องยังไม่ได้ไปบอกกล่าวกับปู่ศรีสุทโธนะคะ และก็พอน้องไปที่ศาลหลักเมืองนะคะ ได้คุยกับปู่เขียวนะคะ คนที่ดูแลศาลหลักเมืองนะคะ ท่านได้บอกว่าปู่ศรีสุทโธท่านไม่ชอบให้ลูกหลานผิดหวังนะคะ ทำให้อาจจะไม่พอใจในเนื้อเพลงของเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเนื้อเพลงสาวคำชะโนดบ่โทษอ้าย เป็นความรักที่ไม่ค่อยสมหวังนะคะ ทำให้ปู่ศรีสุทโธท่านอาจจะไม่พอใจนะคะ เพราะว่าท่านอยากให้ลูกหลานของท่านได้สมหวังนะคะ ทำให้อีหลาของเราต้องได้ไปแก้บนนะคะ ไปร้องถวายเสียงให้หลวงปู่ได้ฟังนะคะ แล้วก็ขออธิษฐานตั้งจิตนะคะ ให้หลวงปู่ขอให้อีหลาสมหวังในเพลงนี้นะคะ ขอให้เพลงนี้ยอดวิวปังๆนะคะ เป็นที่รักของ เอฟ ซี ทั่วหน้านะคะ เดี๋ยวจะยังไงนั้นเราลองไปฟังเนื้อเพลงกันเลยนะคะ
หวานวังนาคินมองนี้คือถิ่นดินแดนนาคา ป่าคำชะโนดเคยมาสองเราสัญญาต่อหน้าต้นเดือ ผู้สาวบ้านดุงอายว่าฮักหลายบ่เปิดบ่เบื่อบัดอายได้อวยคืนเมื่อลืมหอดต้นเดือเจ้าเคยสัญญา มาเถินน้องเอิญวอนหา มาถอนสัญญา บ่โทษอายดอกเด้อ